สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนไทโคกาลจักร นะครับวันนี้ผมอยู่ที่ถนนวารีราชเดช หน้าโลตัส ของอำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธรนะครับ จะพาท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศ ขบวนเซิ้ง บุญบั้งไฟนะครับ ซึ่งวันนี้นะฮะเป็นประเพณีบุญบั้งไฟของพี่น้องชาวอำเภอกุดชุม นะครับ ที่พี่น้องเห็นอยู่ตอนนี้เป็นขบวนของหมู่ที่5บ้านสังคอน นะครับหมู่5บ้านสังคอนนะฮะ จะเป็น ท่าเซิงในท่าเร็วอยู่นะครับตอนนี้ นะฮะจะเห็น ว่านางรำทั้งหมดนะฮะ มากมายนะครับพี่น้องครับ อย่างน้อยนะฮะ30 คนขึ้นไปนะครับต้อง30 คนขึ้นไปคือนางรำนะฮะต้องมี นางรำแต่ละขบวนนะครับผม นะฮะพาทุกคนมาชมบรรยากาศ ขบวนเซิง บั้งไฟนะครับซึ่งว่าเป็นประเพณี ของอีสานบ้านเรานะครับที่ จัดทุกปีนะฮะเพื่อเป็นการ ถวายพระยาแถนนะครับ นะเป็นประเพณี ขอฟ้าขอฝนของพี่น้องชาวอีสาน นะครับวันนี้พี่น้องชาวอำเภอกุดชุมนะฮะได้มาชมบรรยากาศ ขบวนเซิงทั้งหมดมีอยู่7ขบวนนะครับมี7ขบวน7ชุมชนนะฮะ ที่ จะนำมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ แต่สำหรับคลิปนี้นะฮะผมจะ นำมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน2ขบวนนะฮะ2ชุมชนนะครับพี่น้อง นะฮะ ฝากทุกคนกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดกระดิ่งกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ พาท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศ ขบวนเซิงบุญบั้งไฟนะครับ เป็นขบวนเซิงของหมู่ที่5บ้านสองคอนอยู่นะครับตอนนี้ บรรยากาศแดดร้อนนะครับทุกคน ก็นางรำก็ สู้นะฮะเห็น อยู่ในท่าเร็วอยู่นะครับตอนนี้ ขอบถนนน่ะจะมี พี่น้องประชาชนมายืนชมอยู่นะฮะตอนนี้อยู่ที่บริเวณหน้าโลตัสของอำเภอกุดชุมนะครับผม ส่วนมากก็จะเป็นขบวนกองยาวนะครับซึ่งเป็นขบวน ของแต่ละขบวนนะครับจะมีกลองยาวนะฮะแล้วก็ลีลาจะมี ขบวนเซิงท่าเร็วแล้วก็ท่าช้านะครับ ส่วนนางรำก็ไม่น้อยกว่า30 คนนะครับ ซึ่งกำหนดไว้ นี่เป็นนางรำของขบวนของหมู่ที่5บ้านสังคอนนะครับ แต่ละขบวนแต่ละขบวนก็จะมีหลายท่าอยู่นะครับ ตอนนี้เป็นท่าแปรขบวนนะครับ แปรขบวนจาก เป็นแถวเป็นแถวเดียวนะครับ หมู่5จบแล้วนะครับต่อไปเป็นชุมชนหมู่ที่4กุดชุมในกุดชุมคุรุราชบำรุงนะครับผม นะฮะ นางลำนางป้ายนะครับสวยงามมากๆกำลังเดินผ่าน ท่านประธานนะครับ วันนี้ก็จะมีท่าน ผู้ว่าการจังหวัดยโสธรมาเป็นประธานในการเปิด นะฮะ ขบวนนี้น่าจะเป็นขบวนกองยาวของชุมชนหมู่5บ้านสังคอนนะฮะ พาทุกคนชมบรรยากาศนะครับม่วนซื่นโฮเซล <laughs> นะ เป็นบรรยากาศที่สนุกสนานนะครับ วิถีบ้านๆเรานะครับผม กองยาวนะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดกระดิ่ง นะครับ เอาบรรยากาศ ประเพณีบุญบั้งไฟนะฮะ วันนี้เป็นการเซิ้ง สวยงามนะครับ และนี่เป็นบรรยากาศทางด้านหลังของ ขบวนกองยาวของหมู่ที่5บ้านสังคอนนะฮะ ครับที่พี่น้องเห็นอยู่ตอนนี้เป็นขบวนของหมู่ที่4กุดชุมใน หรือว่าบ้านกุดชุมครุราชบำรุงนะครับ นางป้ายสวยงามนะครับ นะฮะพาทุกคนมาชมบรรยากาศนะครับตอนนี้เป็นหมู่ที่4นะฮะถือว่าเป็น ถือป้ายนะนางป้ายนางรำสวยงามนะครับผม ประเพณีสืบสานวัฒนธรรมไว้นะครับ ประเพณีบุญบั้งไฟนะฮะถือว่าเป็น ประเพณีประจำปีของพี่น้องชาวอีสานบ้านเรานะครับ ของไทย ไปฮอดป่าพง ผู้ดำรงเมืองศรีธารา อุปราชเมืองกอดตะโบ อดพอคุณเชียงเหียนสีแก้ว กำหนดแล้ว15 ค่ำเดือน 7ถ้าไปเจ็ดให้นำมาแจ้ง บอกให้แน่เมื่อจุดบัง
ไป